สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมาสอนตั้งเตือนค่าต่างๆนะครับของเกจ LUFI X7 นะครับตั้งเตือนรอบเตือนหม้อน้ำเตือนความเร็วอะไรพวกนี้เนาะวิธีการนะครับกดตรงนี้นะครับเมนูนะครับผม มาคำว่า warning setup กดปุ่มลงมา warning setup นี่จะมีค่าให้เราเลือกครับเวลาตั้งอะไรนะครับผมก็คือ RPM ก็คือวัดรอบมันจะเตือนได้2 step นะครับนี่ครับ step 1กับ step 2ผมตั้งไว้ 3,000 กับ 5,000 เนาะถ้าเราไม่ชอบเราก็เลือกได้ผมลองให้ดู step 1นะครับกดตรงนี้มันจะเป็นแถบตัวเลขเหลืองๆเนาะเราก็เลือกเอาผมเอา 3,500 แล้วกัน 3,500 นี่เราก็กด back มานี้ เสร็จแล้วเราจะตั้งอย่างอื่นความเร็ว อยากให้เตือนเท่าไหร่เราก็ตั้งได้ผมจะตั้งไว้สัก150 150นะครับตัวเหลืองๆก็ back ออกมา โวลต์นะ11สวยละ โวลต์11หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเราอยากตั้งเตือนเท่าไหร่ก็ได้อันนี้105นะครับผมตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับใครจะเพิ่มจะลดก็ได้นะเนี่ยผมลดผมเอา105องศานะครับผมครับแล้วก็มีวัด boost แต่เราทีนี้รถไม่มีวัด boost ไงรถผมไม่มีวัด boost ก็ไม่ต้องตั้งอันนี้รถ ยาริสมันเป็นรถไม่เทอร์โบนะครับไม่มีวัด boost นะโอเคนี่คือการตั้งนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะตั้งอะไรนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผมใส่ตั้งเสร็จก็กด back ออกมา back ออกมาอีกทีนึง นี่คือการสอนตั้ง รอบ แบตความเร็วอะไรพวกนี้เนาะสอนตั้งเกจเตือน LUFI X7 นะครับกดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ